วนหนึ่ง ตัวอย่างง่ายๆ พอเริ่มพัฒนาเริ่มปรับปรุงเริ่มเปลี่ยนแปลง หลังปี 40 เราเริ่มมีพรรคการเมือง ที่ไม่ใช่ตัวแทนทหาร เริ่มมีพรรคการเมืองที่เสนอนโยบาย ให้กับประชาชนแล้วนำนโยบายสู่ประชาชนจริงๆเราเริ่มมีพรรคการเมืองที่ เริ่มพัฒนาจากแนวนโยบายมาเป็นเรื่องของการ ปลุกพี่น้องประชาชนให้เริ่มมีสิทธิเสรีภาพประชาธิปไตย และความยุติธรรม แต่ไม่ราบรื่น ปี 2549 เราจำได้นะครับ เกิดการรัฐประหาร ครั้งล่าสุด ในความคิดของผมผมคิดว่าเป็นครั้งสุดท้าย แต่ว่าท่านอาจจะไม่เชื่อนะครับแต่เดี๋ยวเราดูว่าทำไมผมถึงมั่นใจว่ามันเป็นครั้งสุดท้าย พอเริ่มเข้ามาอำนาจรัฐประหารก็เห็นไหมครับ พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคไทยรักไทยต่อสู้กันโดยกระบวนการที่เรียกว่า ต้อง หักล้างกันไปข้างหนึ่ง สุดท้ายพรรคไทยรักไทยแพ้ วันที่ 30 พฤษภาคม 2550 ถ้าท่านจำได้นั่งอยู่หน้าจอทีวี ตุลาการรัฐธรรมนูญซึ่งตั้งโดยคณะรัฐประหารครั้งสุดท้าย ให้มาพิจารณาเรื่องสองเรื่องคือจะยุบประชาธิปัตย์จะยุบพรรคไทยรักไทยจะยุบอันไหน สุดท้ายก็มีอย่างที่คนบอก พรรคไทยรักไทยถูกยุบ 1000% ประชาธิปัตย์รอดแน่นอน เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นแค่นั้นนะครับ พอยึดอำนาจรัฐประหารเสร็จออกกฎหมาย ย้อนหลัง วางแผนไว้ล่วงหน้าเลย ว่า ไอ้พรรคที่ถูกยุบมาต่อไปนี้ใครเป็นกรรมการบริหารพรรคต้องถูกเพิกถอนสิทธิ์ไม่ให้เล่นการเมือง5 ปี ออกกฎหมายย้อนหลังเพิ่งจะออก ความจริงไอ้เรื่องยุบพรรคไม่ยุบพรรคเพื่อไทยไทยรักไทยหรือว่าประชาธิปัตย์มันเกิดมาก่อนแล้ว ตั้งแต่ปี 48 49 การเลือกตั้งปี 49 ครั้งที่2ของพรรค ไทยรักไทย อันนี้ประชาชนเห็นเริ่มเห็นแล้วครับว่ามันเกิดการ ต่อสู้ระหว่าง แหมผมจะเรียกว่าเป็นตัวแทนพรรคตัวแทนของประชาชนกับพรรคตัวแทนของทหารก็ไม่อยากจะเรียกเต็มปากนะ แต่อยากจะให้ท่านผู้นำประชาธิปไตยท่านค่อยไปพิจารณา ไปคิด อ๋อครับ มีบอกว่าวันนี้เราก็นอกจากท่านสสท่านผู้การท่านผู้กำกับ เราก็ยังได้รับความ สนใจแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของประชาธิปไตย จากคนสำคัญนะครับ บอกว่า มาเป็นตัวแทนของท่านผู้ว่าบุรีรัมย์ซึ่งติดภารกิจสำคัญจริงๆอยากจะมา แต่ก็ขอให้ ท่านเฉลิมพล พักอะไรนะ อะ พลวันอ๋อท่านเฉลิมพลพลวัน อ๋อ <laughs> เชิญครับเชิญครับท่านปลัดจังหวัดบุรีรัมย์อ๋อ นี่แหละครับ นี่ก็ถือเป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัด บุรีรัมย์นะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านผู้การท่านผู้กำกับท่าน ปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าเองก็มาแสดงว่า มันเป็น อีกขั้นหนึ่งแล้วครับมาอีกขั้นหนึ่ง แล้วท่านที่มานี่ผมมั่นใจครับ ท่านมีประชาธิปไตยในหัวใจ แล้วก็รักประชาชนแน่นอนเพราะฉะนั้นเป็นปรากฏการณ์ที่ดี อ้าว ว่าต่อเดี๋ยวเวลาผมน้อยความจริงถ้าผมจะพูดเรื่องนี้จริงๆแล้วถ้าให้ละเอียดท่านฟังเนี่ยต้อง6 ชั่วโมง แต่ว่าพูดเหลือชั่วโมงพยายามให้ท่านเห็นภาพชัดที่สุด แล้วท่านจะดูว่าอนาคตเป็นไง เป็นไงครับ พรรค ไทยรักไทยถูกยุบประชาธิปัตย์ไม่ถูกยุบ ผมอยู่ในฐานะ ทั้งเป็นกรรมการบริหารพรรคและทั้งเป็นทนายว่าความคดียุบพรรคไม่ยุบพรรค รู้หมดทุกเรื่อง ประชาธิปัตย์ถูกกล่าวหา8 ประเด็น พรรคไทยรักไทยถูกกล่าวหาประเด็นเดียว ไปจ้างคนลงสมัครแทนจำได้ไหม ประชาธิปัตย์ถูกกล่าวหา8 ประเด็น สกัดกั้นคนไม่ให้ไปสมัครสสที่สงขลา ส่งคนลงแทนที่จังหวัด ตรัง โอ้8 ประเด็น รุนแรงทั้งนั้นนะครับ คือขัดขวางประชาธิปไตยโดยสรุป บอยคอตการเลือกตั้งจำได้นะ อภิสิทธิ์ บอกว่านายกทักษิณต้องมาคุยกับผมไม่งั้นผมจะบอยคอตการเลือกตั้งพอพูดเสร็จนายกทักษิณก็บอกจะไปคุยที่ไหนดี นัดที่สภาไม่เอา ไว้มานายกทักษิณก็บอกเอาวิชิตไปนัดหน่อยผมก็บอกเอานัดท่านอภิสิทธิ์เอาที่ไหนดี ที่บ้านท่านยังได้เลยบอกยังครับยังไม่นัด สุดท้ายเป็นไงครับ สุดท้ายก็ไม่ยอมพบไม่ยอมคุย ที่นัดเพราะว่าต้องการ คุยในเรื่องของการมาลงสมัครถึงจะแพ้ชนะอย่าไปคิดกันเลยถ้าคิดว่าแพ้แล้วหนีเลยลงเวทีเลย พี่น้องประชาชนหมดโอกาสที่จะเลือก แต่ กระบวนการของเขามันกลายเป็นเรื่อง มีการวางระบบไปจนกระทั่ง ยุบพรรคไทยรักไทย ถ้าช่วงนั้นท่านจำได้หลังจากบอยคอตแล้วการเลือกตั้งผ่านไปไทยรักไทยได้มา เกือบเต็มร้อย ขาดอยู่เขต2เขตที่ผู้สมัครถูกใบเหลืองใบแดงอะไรเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วยังไงครับกระบวนการตุลาการภิวัตน์เริ่ม ปรากฏขึ้นผมถึงบอกว่า ประชาธิปไตย 40 ปีหลังตั้งแต่ 15 จนถึง 2555 มันเกิดพัฒนาการไม่ใช่เฉพาะกลุ่มอำนาจเก่าบวกทหารบวกพรรคการเมืองตัวแทน แต่มันบวกตุลาการภิวัตน์เข้าไปอีก เพราะฉะนั้นก็เลยมีคำสั่งให้การเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2549 เป็นโมฆะ ถ้าท่านจำได้ กระบวนการเหล่านี้แหละครับ กระทบความรู้สึกของคนรักประชาธิปไตยรักความยุติธรรม เริ่มรู้สึกเริ่มเกิด เริ่มความแคลงใจเริ่มขึ้น วันนี้เป็นยังไงครับ วันนี้ผมทำไมถึงบอกว่า การเมืองเย็น แต่ อากาศร้อน วันนี้ยังไม่นิ่ง วันนี้กระบวนการ สี่เศร้าที่ผมบอกยังคงอยู่ รอโอกาสรอจังหวะ นี่ผมวิเคราะห์ให้ในฐานะเหมือนวิชาการนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็คงคิดถึงเหตุผลถึง ปรากฏการณ์ต่างๆ วันนี้เราก็จะเห็นว่า กระบวนการของประชาชน พูดถึงซีกประชาชนบ้าง เกิดปรากฏการณ์คนเสื้อแดง เกิดปรากฏการณ์คนรักประชาธิปไตย เกิดปรากฏการณ์คนไม่ต้องการความอยุติธรรมขึ้นทั้งที่ปัญหาปากท้องก็ยังมี แต่ พี่น้องประชาชนเหล่านี้มีความรู้สึกว่า ต้องควบคู่ไปกับปัญหาประชาธิปไตยที่จะมาถึงมือประชาชน เพราะฉะนั้นพื้นที่ทางการเมืองของเรื่องของประชาธิปไตยเรื่องของคนเสื้อแดงเริ่มเปิดมากขึ้น เปิดยังไงครับ พรรคเพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลขณะนี้ผมต้องบอกท่านตรงไปตรงมาว่ายังเป็นพรรค ถ้ามองในรูปของการบริหารองค์กรก็คือยังเป็นองค์กรปิด เป็นองค์กรใหญ่สสเยอะ แต่ยังปิด เพราะพื้นที่น้อยในการที่จะให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วม วันนี้ก็เลยเกิดปรากฏการณ์กลุ่มคนเสื้อแดง เริ่มเปิดพื้นที่ เข้าพรรคไม่ได้ก็ต้องไปกลุ่มเสื้อแดง เพราะฉันรักประชาธิปไตยฉันก็อยากจะให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย ฉันเห็นความอยุติธรรมมา ฉันก็อยากจะให้บ้านเมืองยุติธรรมเข้าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ไม่เป็นไรมีพื้นที่เปิดเข้ากลุ่มคนเสื้อแดง วันนี้พื้นที่เปิดอะไรอีกครับ มูลนิธิ111ไทยรักไทยหลังจากที่กรรมการบริหารพรรคถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งโดยตุลาการรัฐธรรมนูญตอนนั้นก็รู้กันอยู่ว่ามันไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาล คณะปฏิวัติตั้งคณะบุคคลเข้ามาคณะรัฐบาลตั้งบุคคลเข้ามาเพื่อยุบพรรคไทยรักไทยโดยเฉพาะ กลุ่มที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเหล่านี้บางคนก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวบอกไม่ไหวแล้วไอ้บ้านเมืองอย่างนี้การเมืองอย่างนี้ไม่เอา บางกลุ่มก็แยกย้ายกันไปต่อสู้เป็นพรรคนอมินีทหารบ้างไปอะไรบ้างอ้างว่าถูกปืนบังคับบ้างอะไรก็ไปส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ยังคงทำงานเปิดพื้นที่การเมืองก็คือมูลนิธิ111ไทยรักไทย ตั้งขึ้นมาเพื่อไม่ใช่การเมืองแต่ ทำสาธารณกุศลและเปิดพื้นที่ให้ความรู้ทางด้านประชาธิปไตยทางด้าน ความรู้ทางด้านการเมืองซึ่งเป็นวัตถุประสงค์ที่สามารถทำได้ กลุ่มคนที่ไป อยากจะไปสังกัดพรรคเพื่อไทยพื้นที่ปิด แต่มูลนิธิเปิดก็มาเป็นกลุ่มของมูลนิธิอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนอกจากคนเสื้อแดง ก็ยังมาเป็นพื้นที่เมื่อพื้นที่เปิด วันนี้เป็นยังไงครับวันนี้พื้นที่แต่ละจังหวัดเริ่มเปิด ต้องเรียนท่านปลัดจังหวัดท่านผู้การนะครับ หมู่บ้านเสื้อแดงหมู่บ้านประชาธิปไตยเริ่มเกิดขึ้นเยอะก็เพราะว่า พรรคการเมือง ระบอบพรรคการเมืองในประเทศไทย ยังเป็นพรรคการเมืองเหมือนกับองค์กรที่ยังปิดอยู่ ฉะนั้นปรากฏการณ์อย่างนี้จะเกิดขยายขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะประชาชนต้องการ ประชาธิปไตยต้องการความยุติธรรมแต่ไม่สามารถที่จะไปหาพื้นที่ตรงไหนได้ก็ต้องเปิดพื้นที่อย่างนี้ ก็เป็นที่ครหาของกลุ่มอำนาจเก่าของกลุ่มทหารของกลุ่มตัวแทนพรรคการเมืองที่เป็นตัวแทนทหารของกลุ่มตุลาการภิวัตน์ทั้งหลาย มองว่า หมู่บ้านประชาธิปไตยหมู่บ้านเสื้อแดงกำลังจะเป็นอันตราย กับประเทศ นี่เขากำลังยังมองอยู่ แต่ ไม่กล้าทำอะไรเพราะว่า เป็นเรื่อง สิทธิเสรีภาพซึ่ง ประชาชนออกมาเอง ไม่มีใครครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยลงมาบอกเอาไปช่วยไปตั้งหมู่บ้านหน่อยพรรคเพื่อไทยนายกทักษิณบอกเอาไปตั้งหมู่บ้านที่นี่หน่อยอย่างนี้ จะถูกแรงต้านและเขากล้าจะทำ แต่นี่เป็นเรื่องของประชาชนที่ ทำเองเพราะมันไม่มีพื้นที่จะให้ทำ ก็ต้องมาทำด้วยตัวเอง เมื่อก่อนนี้พรรคการเมืองจะระดมคนไป ปราศัยจะไปเรื่องของอะไรก็ทำกิจกรรมการเมืองต้องไปจ้างคนไปจ้างหัวคะแนนเอาเงินไปขนคนมา เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนครับ เดี๋ยวนี้ ไม่มีตังก็จะไปยืมเงินเพื่อน ไม่ต้องเอาเงินมาแจกเราฉันไปเอง รู้ว่าเป็นเรื่องปราศัยของกลุ่มนี้ประชาธิปไตยที่นั่นที่นี่จัดไปเอง ยืมเพื่อน เพื่อนไม่ให้เหรอ เพื่อนไม่ให้ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นคนรักประชาธิปไตยมีตังค์หน่อยเอาช่วยออกตังค์ให้หน่อยหารถให้หน่อยจัดหาไปกันเองครับ มันเปลี่ยนแล้วครับ มันเริ่มเปลี่ยนความการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันเป็นที่เห็นชัดขึ้นของกลุ่ม อำนาจเดิม เพราะฉะนั้น ท่านจะมองว่าการเมืองมันเย็น แต่ อากาศยังร้อน วันนี้เป็นยังไงครับ เราได้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้หญิง เดินการเมืองอย่างไร อย่านึกว่านายกยิ่งลักษณ์จะไม่รู้นะ ว่าเวลานี้มันเป็นสงครามเย็นหรือว่าอากาศมันร้อนแต่การเมืองเย็นนั่นนะมันไม่ได้เย็นจริง แต่ทำอย่างไรให้ กลุ่มอำนาจเดิมบวกทหารบวกพรรคการเมืองตัวแทนบวกตุลาการภิวัตน์ เริ่มผ่อนคลาย จะใช้จุดแข็งอย่างไร ก็เลยเกิดปรากฏการณ์ยังไงครับ อันนี้ท่านต้องค่อยๆนึกตามผมแล้วท่านจะได้อธิบายให้บางกลุ่มเสื้อแดงซึ่งออกมา แสดง ความไม่เห็นด้วยอย่างไรก็ตามนะครับได้เข้าใจแล้วท่านจะเห็นภาพ รู้อย่างนี้ทำยังไงครับ ใช้อาวุธ ที่ตัวเองมีคือความอ่อนหวานความเป็นผู้หญิง นัดหมาย มีการไปพบปะ ผมไม่ได้พูดถึงว่าพลเอกเปรมจะเป็นหัวหน้ากลุ่มอะไรนะครับผมไม่พูดถึงตรงนั้น แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าพี่น้องประชาชนสังคมสื่อและเข้าใจอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนายกยิ่งลักษณ์จึงได้เชิญพลเอกเปรมมาที่ทำเนียบรัฐบาล นายกยิ่งลักษณ์จึงเข้าไปอวยพรไปขอพร ทั้งสองประการนี้นะมองทุกมิติดีหมด มองมิติทางด้าน สังคมวัฒนธรรมซึ่งคนบุรีรัมย์มีวัฒนธรรมที่ดีงามอยู่แล้ว เด็กไปพบผู้ใหญ่ ไปขอพรวันสงกรานต์ ดีไหม ดี มองมิตินี้ก็ยังดี มองการเมืองเป็นยังไงครับ มิติทางด้านการเมือง พลเอกเปรมปฏิเสธไม่ได้ ถ้านายกคนนี้เป็นผู้ชายหรือมีลักษณะ สมมุติว่าอย่างนั้นเหลิมไปเป็นนายก วันนี้จะเข้าพบพลเอกเปรมอย่างนี้ได้ไหม นึกภาพดูนะครับ วันนี้จะเกิดอย่างนี้ไหม มองภาพสังคม ประชาชนมีความสุขไหมเพิ่มขึ้น เด็กไปพบผู้ใหญ่ไปขอพรผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสผู้ใหญ่ก็เอ็นดูผู้ใหญ่ก็แสดงอะไรต่ออะไรทั้งที่บางทีผู้ใหญ่ก็ใจไม่ได้เอ็นดูหรอก แต่ปฏิเสธไม่ได้สังคมกำลังมองถ้าพลเอกเปรมบอกไม่ให้ยิ่งลักษณ์เข้าพบ มองเลยถูกไหมครับ นี่จริงเนี่ยจริงละหัวหน้าจริงนี่กำลังจะหาเรื่องจริงละอะไรนี่ ยิ่งลักษณ์ใช้ความ มีจุดแข็งในความมีเสน่ห์ของผู้หญิงความอ่อนหวานการเป็นนายกรัฐมนตรีผู้หญิงไม่รบกับกองทัพ กองทัพอยากจะอะไรไม่ เอาไปว่ากันส่วนของกองทัพไปไม่รบ ตรงนี้แหละครับ มองมิติทางด้านความปรองดองจะเกิดขึ้นไหม มันมองว่าเกิดขึ้นได้ ถ้านายกยิ่งลักษณ์ให้จุดแข็งอย่างนี้แล้วสามารถที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเข้าใจเปิดพื้นที่ทางการเมืองให้คนรักประชาธิปไตยรักความยุติธรรมเยอะๆอย่างวันนี้ ถือว่า ดร.สากลศรีวันทาเปิดพื้นที่ทางการเมืองการมีส่วนร่วมทางประชาธิปไตยให้กับพี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วท่านจะไม่ตบมือให้กำลังใจดร.สากลอีกสักที จุดประกายครับ มองทุกมิติมันดีไปหมดแล้วครับ ไม่เห็นมีอะไรเสียเลย แล้วคนเสื้อแดงบางกลุ่มนี่ทำไมถึงออกมาคัดค้านเคลื่อนไหว เพราะเขาไม่เข้าใจเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงเวลานี้ความเย็นมันมี ในเรื่องของการเมืองภาพมันเท่านั้น ย้อนไปดูนิดหนึ่ง เมื่อก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่เกิดเพราะเยอรมัน สงครามโลกครั้งที่สองเกิดจากญี่ปุ่น หลังสงครามโลกครั้งที่สองเกิดสงครามเย็น โลกไม่สงบหรอกครับ สงครามโลกครั้งที่สองก็ หลังสงครามโลกครั้งที่สองเกิดสงครามเย็นก็คือสงครามระหว่างขั้ว เผด็จการคอมมิวนิสต์กับค่ายประชาธิปไตยนึกออกนะท่านที่เกิด ก่อนสงครามหลังสงครามคงมีนะ สงครามเย็นมันเกิดมาจนกระทั่งเพิ่งจะไม่กี่ ปีสามกว่าแค่นั้นเองครับถึงล่มสลายค่ายประชาธิปไตยจึงชนะค่ายคอมมิวนิสต์ล่มสลายไปหมดแล้ว สงครามเย็นคือสงครามตัวแทน ใช้เกาหลีเหนือ ฟาดกับเกาหลีใต้ ไอ้ค่ายของคอมมิวนิสต์เผด็จการคอมมิวนิสต์ก็หนุนเกาหลีเหนือค่ายของประชาธิปไตยพันธมิตรประชาธิปไตยก็ไม่ใช่เสื้อเหลืองนะไม่ใช่เสื้อเหลืองพันธมิตรประชาธิปไตยหมายถึงของโลก ก็หนุนเกาหลีใต้ นี่คือตัวอย่าง แต่สงครามเวียดนามก็คือสงครามตัวแทนเหมือนกันระหว่างค่ายคอมมิวนิสต์เผด็จการคอมมิวนิสต์กับค่ายประชาธิปไตยอเมริกันก็หนุนค่ายประชาธิปไตยเวียดนามใต้ ทางค่ายคอมมิวนิสต์หนุนเวียดนามเหนือก็รบกัน อเมริกันแพ้ แต่ก็เกิดการรวมตัวสุดท้ายลัทธิคอมมิวนิสต์โดยรวมของโลก ขั้วนั้นล่มสลายเป็นประชาธิปไตย ผมไม่ได้บอกว่าเราจะเหมือนสงครามโลกนะครับ แต่กำลังบอกให้ท่านในฐานะผู้นำประชาธิปไตยวิเคราะห์ว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง ตอนนี้ขั้วหนึ่งที่บอกว่า40 ปีแรกของประชาธิปไตยก็ยังเป็นขั้วนั้นอยู่40 ปีหลังก็ยังเป็นขั้วนั้นอยู่ แต่พื้นที่ของประชาชนเปิด เมื่อพื้นที่ของประชาชนเปิดแล้วยังคงอย่างนี้อยู่เรื่อยๆมีการเปิดหมู่บ้านประชาธิปไตยมีการอบรมให้ความรู้สัมมนากันอย่างนี้เรื่อยๆผมจึงมั่นใจว่าค่ายนู้นเขาเริ่มเสื่อมสลาย แล้วก็ มั่นใจว่าจะไม่มีการรัฐประหารอีกแล้วต่อไปนี้ เพราะประชาชนไม่ยอมแน่นอน อนาคตของประเทศไทยก็คงจะเป็นอย่างนี้ ต่อไปนี้จะทำยังไงต่อ แล้วจะล่มสลายกันเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็นขั้วอำนาจเก่าไม่ว่าจะเป็นขั้วทหารที่รวมตัวกันพรรคการเมืองตัวแทน ท่านจะเห็นเริ่มความเสื่อมพูดตรงไปตรงมาทางวิชาการ ท่านจะเริ่มเห็นความเสื่อมของค่าย เหล่านี้ไปเรื่อยๆประชาชนเริ่มเปิดพื้นที่เริ่มเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆมันจะเป็นผลดีอย่างไร ก็ที่บอกว่าประชาธิปไตยที่แท้จริง เป็นประชาธิปไตยที่กินได้ ก็น่าจะสอดคล้องกับเศรษฐกิจก็น่าจะต้องไปได้ดีถ้าเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง นี่คือ เห็นภาพคร่าวๆให้ท่านเห็นว่าการพัฒนาประชาธิปไตยนั้นมันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว
เป็นไงฮะ
แล้วก็ขณะนี้ปรากฏการณ์อีกสำคัญอีกอันหนึ่งซึ่งเกิดการดิ้นรนต่อสู้แต่พี่น้องประชาชนอาจจะยังไม่ได้เข้าไป
อ๋อ ท่านมาเหรอ เออมาได้ไหม น่าจะได้นะ
คิด หรือว่าจะคิดมากแล้วก็ได้นะครับเห็นชัดได้แล้วก็ได้แต่ยังมีมิติบางมิติที่อำพราง
ฮะ
เรื่องของ สงครามเย็น ก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เออเดี๋ยว มาคุยกัน ครับ
ทำไมล่ะครับพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าโอ้ยแก้ไขได้ครับยินดีสนับสนุนถ้าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเอาละเสนอเข้ามา แต่ทำไมวันนี้อภิปรายกันยังไม่จบ ทำไมต้องมาดึงเวลาเพื่อที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีสสรเอาโอเคประชาธิปัตย์ไม่สนับสนุนเผด็จการประชาธิปัตย์ยินดีแก้รัฐธรรมนูญให้ประชาชนเข้ามาแก้ไขโอ้ยสนับสนุนทุกอย่าง แต่พฤติกรรมในสภา ทำไมถึงต้องถ่วงต้องดึง อนุมาตราเดียว ขอแปรญัตติก็คือขอแก้ไขในวาระที่สอง ทุกมาตราทุกอนุมาตราร้อยกว่าคนร้อยกว่าคนอภิปรายจนพี่น้องประชาชนเขาเบื่อหน่ายก็ ยังทำเพื่ออะไร ทำไมไม่ยอมให้แก้ไขรัฐธรรมนูญที่ เอาสสรที่มาจากประชาชนมาแก้ซะ ประชาธิปัตย์ก็ยอมรับว่าไม่ชอบรัฐธรรมนูญปี 50 มาจาก การสืบทอดของคณะรัฐประหาร แต่ทำไมคุณถ่วงทำไมท่านถึงถ่วง สิ่งเหล่านี้ ผู้นำประชาธิปไตยต้องนำมาประกอบต่อจิ๊กซอว์ให้ดีนะครับแล้วท่านจะเห็น ทีนี้วันนี้ถามว่าแล้วอนาคตตั้งแต่วันนี้จะเป็นยังไง ผมคิดว่า ผมพูดมาเรื่องของ 40 ปีแรก กับ 40 ปีหลังจนถึงปัจจุบัน ท่านเริ่มเห็นภาพท่านชี้ได้แล้ว ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็คือยุคอะไรครับ ยุคผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตย ต่อไปนี้ อีกปี2 ปี5 ปี10 ปีข้างหน้าประชาธิปไตยจะเข้มแข็งขึ้น ประชาชนจะมีสิทธิเสรีภาพมากยิ่งขึ้นแก้หลังแก้ไขรัฐธรรมนูญรับรองครับรัฐธรรมนูญต่อไปนี้จะต้อง ฟังเสียงประชาชนถูกกำหนดโดยประชาชนก็คือผู้นำประชาธิปไตยอย่างท่านจะเกิดหลากหลาย ในปีหน้าจะมี คิดว่าถ้า รัฐธรรมนูญเสร็จเร็วมีสสรเร็วกระบวนการประชาพิจารณ์กระบวนการประชามติก็อยู่ในมือพวกท่านทั้งหลายก็คือมือประชาชน เห็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต่อนับแต่ต่อไปนี้อนาคต ประชาธิปไตยกับการเมืองไทย กราบนมัสการครับ เอาละครับ เมื่อท่านเห็นแล้วเริ่มเห็นพี่น้องประชาชน อาจจะถามท่าน บางคนก็สงสัยว่าต่อไปนี้จะทำไงรัฐประหารจะมีอีกไหมผมว่าท่านให้เหตุผลได้ แล้วก็ผมก็คิดว่านับแต่วันนี้การอบรมสัมมนาประเภทอย่างนี้ ในจังหวัดบุรีรัมย์ ผมก็เชื่อว่าจะเกิดขึ้นมากขึ้น วันนี้มีคำถาม ฮอตมากถ้าไม่พูดถึงก็คงจะเดี๋ยวจะหาว่าล้าสมัย เมื่อกี้สื่อก็สัมภาษณ์ผมก็ พูดไปตาม ความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะว่า ถ้าไปเสนอรวมเดี๋ยวบางท่านในกลุ่มก็อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อน ก็คือเรื่องของ111 30 พฤษภานี้จะครบ5 ปี หลายท่านก็มองอยากจะถามเหมือนกันว่า111จะทำอะไร111จะทำอะไรให้ประชาชน111เข้าไปพรรคเพื่อไทยเยอะไหม ถ้าเข้าไปเยอะแล้วจะไปแย่งกันเป็นรัฐมนตรีไหมพรรคเพื่อไทยจะแตกไหม แล้ว111นี่บางคนก็บอกว่าก็เหมือนเสือสิงห์กระทิงแรดโอ้โหกลับมาแล้วการเมืองจะวุ่นวายไหม ขอบอกว่า ในฐานะที่ผมก็เป็น111ก็จะครบจะหลุดแล้วจะหลุดจากกรงขังวันที่30พฤษภาคม จำนวนมากแม้กระทั่งกลุ่มของคุณสมศักดิ์เทพสุทินอีกขั้วหนึ่ง กลุ่มของคุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภอีกขั้วหนึ่งอีกพรรคหนึ่งนี่ก็111ที่บอกว่าอยู่เบื้องหลังการเมืองอยู่เบื้องหลังชักใยอยู่ข้างหลังทั้งนั้นแต่ละพรรคแต่ละพรรค ตอนนี้เขาเริ่มมีการคุยกันครับ เริ่มคุยกันว่าทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชน สบายใจ พี่น้องประชาชน คาดหวังกับ111มากเพราะอะไรครับเพราะ111มีผลงานจริง เป็นคนที่มาจากสสหลายสมัยเป็นคนที่มาจากอดีตรัฐมนตรีหลายสมัยเป็นคนที่มาจากอดีตนายกอย่างเช่นนายกทักษิณก็111บุคคลเหล่านี้ได้รับความเชื่อถือจากพี่น้องประชาชนสูงมาก เป็นที่คาดหวังว่ากลับมาอยากจะให้ ทำอะไรแต่ยังดูไม่ออก ก็คุยกัน ในส่วนมากนะครับ ทุกคนก็บอกว่า จะทำสองเรื่อง